พี อีกอย่างน่ะหม่อมฉันเนี่ยนะเพคะ
ราชาเมืองนี้
ได้หมายมั่นปั้นมือให้องค์ชายปิ่นทองน่ะเป็นคู่หมั้นคู่หมายของลูกพระสมาลีของเฮาเพคะเสด็จพี่
ทรงสมบูรณ์เพิ่มพูนด้วยธัญญาหารซะเหลือเกินพี่น้องเอ๋ย
อ๋อ
โอ้ย <laughs> พระองค์ก็ได้
พี่อยากจะแจ้งข่าวดีให้แก่เจ้าได้รู้ว่า
<laughs>
วันนี้นะ พี่นี่เพิ่งได้รับสารจาก
พอได้หัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลำแทนกันครับ
เมืองมิถิลา
อ่า เจ้าเจ้าของฉากเพิ่น
จากท้าวภูวดล
เพิ่นติดธุระอยู่บ่อยู่ก็เลย
วาสิมาสู่ขอลูกสาวพุทธมาลีของเฮา
อ่าให้ตลกขึ้นลำแทน เพิ่นจื่อกลอนลำกันได้ครับ ก็พอได้นัวหัวม่วนกันไปครับ
ไปเป็นพระชายาของพระปิ่นทอง
เฮ็ดให้ลำเรื่องมันดำเนินเรื่องไปได้นะครับผม นี่คือ อ่า ศิลปินตนผู้หนึ่งนะครับผมที่เป็นมืออาชีพนะครับ
เป็นความจริงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเขาลองถามลูกสาวของเพิ่นซะก่อน
เล่นตลกก็ได้ลำแทนกันก็ได้ครับ พอให้เรื่องมันเดินเรื่องไปได้นะครับผม
แต่ว่า ก่อนที่จะถามลูกสาวของเขาแม่นม
อ่า ปลาไก่ย่างครับ
ในฐานะที่เจ้าน่ะเพคะพระองค์
ปลาไก่หรือนะครับ
ในฐานะที่เจ้าน่ะเป็นผู้เลี้ยงดูพระธิดาท้าวสมาลีมาแต่แต่แบบเบาะเจ้าคิดว่า